สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของราศีธนูค่ะและนี่คือดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพ.ศ. 2566 ค่ะ มาเริ่มที่การงานค่ะนะเดี๋ยวคลิปจะยาวไปเหมือนคลิปหลายคลิปละอาจารย์ก็เกริ่นนานนะ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็แล้วแต่ ในเดือนนี้ คุณจะต้องใจเย็นๆอย่าใจร้อนเป็นอันขาด ดูเอกสารให้ละเอียดถี่ถ้วน นะคะ มัน โอเคอะคนมาจ้ำจี้จ้ำไชเราเดือนนี้เราไม่ค่อยชอบ แต่เกณฑ์ที่จะเปลี่ยนไปทางที่ดีขึ้นนั้นมันมาจากลำไพ่พิเศษค่ะ นะคะซึ่งเป็นสิ่งที่คุณไม่เคยคิดจะทำอ่ะแต่คุณก็ทำแล้วแล้วรู้สึกว่าน่าจะดีกว่างานประจำ ที่ทำอยู่ณปัจจุบันนี้ด้วย อะไรเหรอเนี่ยแกร็บเหรอคะ ขับแกร็บเหรอคะ ขับ เขาเรียกว่าอะไรอะส่งอาหารเหรอ ดีนะอาจารย์ว่า ได้ตังค์มันเยอะนะแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามีเรื่อง ตามนี้นะ ตามนี้น่าจะมีเรื่อง ไม่ดีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นมาบ้าง แต่ตัวที่จะเปลี่ยนคุณได้เนี่ยเป็นเรื่องของรับไพ่พิเศษเรื่องของงานใหม่ นะคะ อย่าลืมนะคะกฎของพนักงานกฎของที่ทำงาน นะเดือนนี้เน้นกฎนิดนึง นะ สภาพงานโดยทั่วไปค่อนข้างเครียดเดือนนี้คุณอย่าใจร้อน นะคะ มันก็มีบ้างออกแนวไปเที่ยวเตร่กับเพื่อนๆบ้างมี เพราะมันเครียดเกินไม่ไหว นะคะ งานมีการพลิกผันงานมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาถ้าอาจารย์ตีเป็นส่งของส่งอาหารนี่แหละเนี่ย นะ ตัวนี้ดีอยู่ ทำควบคู่ไปกับงานประจำได้นะคะ <coughs> เนี่ยพันเดือนนี้ อย่าใจร้อน อย่าใจร้อนนิ่งเข้าไว้ ทำตามกฎทุกอย่างทั้งกฎจราจรด้วยก็แล้วกันนะคะ ส่วนท่านไม่ใช่สิสรุปการงานผ่านไหม50 50 50 50เดือนนี้ แล้วแต่พื้นดวงของแต่ละท่านแล้วแต่การที่เราถูกอบรมสั่งสอนเลี้ยงดูมายังไง ขึ้นอยู่กับตรงนี้เลย นะคะ ส่วนท่านไม่ใช่สิ <laughs> ต่อไปเรื่องการเงิน เดือนนี้นะ ไพ่เงินไม่ขึ้นเลยไม่ได้หมายความว่าคุณไม่มีเงิน นะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้นี่ให้คุณ จัดระเบียบการเงินของตัวเองให้ดีๆเดี๋ยวมีเรื่องคุณจ่าย มันมีแน่ถ้าหากไม่เกิดอุบัติเหตุ คุณก็จะต้อง ซ่อมแซมบ้านใหม่ละ ตกแต่งบ้านใหม่รื้อบ้านใหม่หรือสร้างใหม่ทั้งหลังเลย คุณจะต้องการเงินเอาไว้เป็นสัดเป็นส่วน นะคะถ้าหากมันมีเรื่องมีราวอะไรเกิดขึ้นข้อกฎหมายไม่รู้ต้องไปหาผู้รู้ นะคะ ไม่รู้อะไรเราไม่แน่นอนละเราเหมือนถูก รู้สึกเครียดรู้สึกไม่ดี ปรึกษาผู้รู้ทนายความอัยการ เป็นต้น นะคะ สรุปแล้วการเงินเดือนนี้คือคุณได้อย่างนั้นแหละ นะ ได้เท่าเดิมที่คุณหาได้นั่นแหละ เยอะอยู่เพราะไพ่ใหญ่ขึ้นมา1 2 3 4 5 5 ใบไม่ใช่น้อยๆนะคะ เดือนนี้การเงินของคุณดีมากแต่มันมีเรื่องให้คุณต้องจ่ายนะคะ ต่อไปเรื่องสุขภาพค่ะ เนี่ย อุบัติเหตุอย่างฉับพลันล้มป่วยกระทันหันเข้าโรงพยาบาลเครียดนอนไม่หลับ ผ่าตัด มาหมดครบบ้านพัง ไฟดูดไฟช็อตต้องเข้าโรงพยาบาลรักษาตัว อันเนี้ยมันมากับอย่างเงี้ยมันต้องจ่ายนะ แล้วเราไม่สบายเราเลือกโรงพยาบาลได้ไหมเราเลือกไม่ได้ไงที่ไหนใกล้ที่สุดเราเข้าตรงนั้นไง แล้วไปเข้าเอกชนล่ะ นะใช่ไหมคะ มันก็ต้องคิดกันหน่อย มันก็ต้องคิดกันหน่อย คุณวางแผนเรื่องการไปตรวจสุขภาพคุณหรือยัง นะ คนต่างจังหวัดมันง่ายหน่อยในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ย มึนเลยมึนจริงๆ โอ้ มีเรื่องค่ะมีเรื่อง ถ้าหากคุณสร้างบ้านใหม่อยู่ก็ค่อยยังชั่วไป ไม่เกิดอุบัติเหตุแต่ ตัวคุณเองเช็คสุขภาพด่วนเลย เดือนนี้ ไปตรวจสุขภาพเลยดีกว่านะคะไปหาหมอค่ะหาอสม.วัดความดันซะหน่อยเนาะเดือนนี้นะคะ ต่อไปเรื่องความรักค่ะคนมีคู่ในเดือนนี้เดือนนี้อยู่เป็นโสดต่อไปก่อนนะคะนะไม่ต้องเหล่ละคนนี้จีบยากไม่อยู่ในสายตานะคะแล้วก็ งี่เง่าเอาแต่ใจไม่ต้องสนใจนะคะคนนี้ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วในเดือนนี้มีปากเสียงทะเลาะกัน ทำยังไงล่ะ อันดับแรกต้องห่างก่อน เราต้องเย็นก่อน เรายังไงเราต้องเย็นก่อน ตัวเรารู้สึกว่าอารมณ์ขุ่นมัว แล้วก็ใจร้อนเกินไปในเดือนนี้ นะคะ ถ้าหากว่าแฟนเราน่ะมาง้องอนน่ะ ก็ต้องรับคำง้อนะ ใจเย็นๆใจร่มๆหน่อย แฟนเราเขาก็ทำงานเก่ง เราก็ทำงานเขาก็ทำงาน มันต้องปันใจเข้าหากันแล้วล่ะค่ะ นะ ทำกับข้าวเผื่อกันบ้าง ซื้อของโปรดมาให้กันบ้าง หรือชวนกันไปกินข้าวนอกบ้านบ้าง โดยเฉพาะร้านที่เรานัดพบกันครั้งแรก อย่าลืมนะ หรือไม่ก็ร้านที่มีลักษณะที่คล้ายๆกันเป็นต้น นะ และแต่ว่าคุณจะ คิดทำการขอโทษอย่างไร คิดวิธีการรับขอโทษอย่างไร นะคะ สรุปตามหน้าไพ่นี้นั้น คุณอย่าเครียด อย่าหมกมุ่นนะคะ เดือนนี้ชีวิตคุณมาดีมาก จังหวะชีวิตดีๆแบบนี้หาไม่ได้อีกแล้ว หาไม่ได้อีกแล้ว พยายามอย่างยิ่ง ที่จะรักษาตัวเอง ดูแลตัวเอง อย่างดี เราเป็นมนุษย์คนหนึ่งก็เจ็บป่วยเป็น นะคะ เราเจ็บป่วยเป็น แต่ถ้าบางคนที่กำลังสร้างบ้านใหม่กำลังต่อเติมบ้านใหม่ อันนี้แล้วไปเป็นการแก้เคล็ดไปเลย แต่ความเครียดมีไม่มี สุขภาพคนดีสุขภาพคนแย่ ความดันโลหิตสูง นอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอ มีอะไรนิดอะไรหน่อยคุณก็จะเจ็บ มีเลือดตกยางออก ต้องเย็บ ต้องไปเข้าไปหาหมอ เดี๋ยวนี้คุณต้องเข้าไปหาหมอ อย่างน้อยก็ขอวัดความดัน ดูที่บ้านคุณมีเครื่องวัดความดัน คุณต้องวัด ดูซะหน่อย สูงหรือเปล่า พยายามหน่อยนะคะ ดูแลตัวเองหน่อย รับรองค่ะ คุณจะไปรอดพ้นในเดือนนี้นะ อย่างแน่นอน เพียงแค่เราเอาใจใส่ตัวเราเองและคนรอบข้าง นะคะ แค่นี้เอง เราก็จะผ่านพ้น ในเดือนนี้ไปละ มันไม่อยู่กับเรางะ เรานานนะทุกเนี่ย อยู่กับเราแป๊บหนึ่ง สุขก็เหมือนกัน อยู่ที่ว่าเราจะรู้เท่าทันมันหรือเปล่า แค่นั้นเอง นะคะ นะ ประมาณนี้นะคะ ในเดือน นี้นะ เดือนกุมภาพันธ์นะคะ อ่ะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วค่ะ ก็ขอทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ